กราบสวัสดีชาว Roblox ทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่ใน Blade Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่ลงคลิปเส้นทางการขึ้นเป็นอันดับ สิบ ไปนะครับผมก็มีน้องคนหนึ่งบอกว่าทำตามไม่ได้นะครับผมจากการใช้ unit แค่ สอง ตัวในการผ่านด่านยากที่สุดนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายอย่างละเอียดแล้วกันนะครับผมในการลงในการวางแล้วก็การอัปเกรดต่างๆนะครับผมก็สามารถทำตามแล้วก็ผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ unit นะครับผมใช้แค่ สอง ตัวเท่านั้น ซึ่งเงื่อนไขมีข้อเดียวครับ คือต้องใช้ตัว Epic ตัวนี้เท่านั้น แล้วก็เป็น หนึ่ง ดาว อ่ะสองเงื่อนไขดีกว่า โอเค ก็ buff ที่แนะนำนะครับผมก็คือ Speed Range นะครับ อย่างอื่นได้ไหมก็ อันนี้ไม่ทราบครับ เพราะผมใช้อันนี้คือมันผ่านได้เลย ผมก็เลยใช้อันนี้มาตลอด ก็อันอื่นก็ ทุกคนสามารถทดลองเล่นได้เองนะครับ แล้วก็นะครับตัวที่สองคือ Merchant หรือว่าพ่อค้านั่นเอง แต่ว่า buff อันนี้ก็ไม่มีผลนะครับหนึ่ง หนึ่งดาวสองดาวก็ยังไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ใช่สามดาวสามดาวนี่เห็นผลชัดเจนเลย แล้วก็ สามารถเอาตัวตัวไหนก็ได้ จะใช้หนึ่งดาวแบบไหนก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นแบบศูนย์ดาว หรือไม่มีดาวนั่นแหละ อันนั้นก็ได้เหมือนกัน เพราะเงื่อนไขของเราคือ ตัวนี้เท่านั้น ตัวนี้หนึ่งดาว สองดาวสามดาว จะกี่ดาวก็แล้วแต่ แต่ว่าขอให้เป็น Splash Range นะครับผม ถึงจะสามารถผ่านได้นะ ก็ผมเคยลองแบบไม่มีดาวนะ คือแบบเพียวๆเลยตัวเดียวเพียวๆเลย ก็คือผ่านไม่ได้ครับ ผมเล่นยังไงก็ผ่านไม่ได้ แต่ใครที่ผ่านได้ก็ยินดีด้วยครับ โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราเอา Merchant เป็น wave โบนัสแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปทดลอง ไม่ใช่ทดลอง <laughs> มาสาธิตกันเลย โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ผมก็ กดโหวตไปที่ด่าน Rage หรือว่าระดับยากที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็กด auto skip กดเริ่ม อ่า แล้วก็ รอนะครับ รอศัตรูลูกบอลมาครบสามตัว แล้วก็วางไปเลยครับ อ่า แล้วก็จะสามารถตีลูกบอลได้สามลูกในคราเดียว อ่าฮะ แล้วก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ปล่อยไปก่อนเรื่อยๆเลย กดพ่อค้ามารอนะครับ ก็ต้องวางให้ก่อนเว็บสองนะครับ ก็มันจะมีช่วงเวลาอยู่ โอเค วางได้แล้วก็วางไปเลยนะครับ ก็จะได้ตังมานิดนึง เพิ่มนิดนึงนะครับ แล้วก็ วางไปเลย ก็จะได้พ่อค้าสองตัวในเว็บที่สองนะครับผม อ่า อย่างนี้เลย แล้วก็วางตัวที่สามไปนะครับ ชิวๆชิวๆอันนี้ก็ปล่อยปล่อยให้หลุดมาก่อนนะครับ ก็เว็บที่สามเราจะมาวางตัวตัวนี้ อยู่ ชิดๆเลยนะ ชิดทางเลย อ่าฮะ เปิดปุ๊บ wave ที่สามนะครับ วางเลย เพราะว่ามันจะมีตัวที่หลุดไปเห็นปะอ่า แล้วก็เงินเหลือหนึ่งร้อยเราก็วางให้มันครบ สี่ตัวก่อนที่จะถึง wave ที่สี่นะครับ อ่า แล้วก็เราก็จะได้โบนัสมา สามร้อย เหรียญ เป็นไง โอเค ชิวๆ แล้วก็วางอีกตัวนะครับ เพราะว่าเลเวลเลเวลตัว epic ของเรามันยังน้อยอยู่ แล้วก็อัปเกรดไป wave ที่ห้าเราอัปเกรดไปสองตัวนะครับผม เงินก็จะเหลือประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็ wave ที่หกก็อัพตัว epic ของเราเป็นเลเวลสองนะครับ ให้อัพเป็นตัวกลางตัวนี้นะ เพราะว่าจะได้ตีได้ทั้งสองทางเลย ทั้งด้านที่มันออกหรือด้านที่มันจะเข้านะครับ แล้วก็อัปเกรดไปอีก อ่า ถึงแค่นี้เราก็มาอัพพ่อค้าของเรา นะ ใน wave ที่แปด อัพไปเลย สามร้อย โอเค เก้าร้อย อัพไป อย่างนี้ ชิวๆ แล้วก็ปล่อยครับ ปล่อยไปก่อน เรามาอัพพ่อค้าซะก่อนนะ ให้อัพเป็นเลเวลสามนะ เลเวลสามซะก่อน โอเค เราก็อัพพ่อค้าเป็นเวลสามใน wave ที่สิบเอ็ดนะ แล้วก็ตัวนี้มันเหลือเงินอยู่พันสองอ่ะ เราอัพเกรดไป อ่า แล้วก็อัพเกรดเป็นเลเวลห้าไว้ก่อนนะ ตัวนี้
Okay.
เงินเหลือๆ เงินเหลือๆเลย ตอนนี้เงินเหลืออยู่ สองพัน อ่ะ รีบก็อัปเกรดเลยครับ ก่อนที่ ก่อนที่มันจะ skip wave auto นะ เราก็รีบอัพพ่อค้าของเราเลย อย่าไปรีรา นะ โอเค สามพัน ใช่ไหมอ่า อัพได้อีกหนึ่ง แล้วก็รออัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมให้มันเป็นเลเวลสี่ทุกตัวนะพ่อค้า ตัวนี้เราสู้ไหวไหม น่าจะไหวอยู่นะ โอเค อัปเกรด แล้วก็มาอัพตัว epic ของเราให้ตันทั้งสองนะครับ ตันให้เป็นแบบให้เลเวลตันสองตัวนะ อันนี้อีกสี่ร้อยก็รอนิดนึง เป็นไง ง่ายๆ ง่ายๆเลย แค่มันต้องอาศัยจังหวะนิดนึงนะ อัปเกรด เป็นไง เต็มแล้วครับ ตอนนี้เหลือ สามพัน ทำไง อัพดีไหม ดีครับ อัพไปเลย แล้วก็อัพตันไปสามตัวนะ ตัว epic ของเรา เงินเหลือทำไง วางครับ วางเลย วางไปเลย นี่ เป็นงี้เลย อ่าฮะ วางให้เป็นกระดานหน้ากระดานแบบนี้ เพื่อที่จะลดอัตราการข้ามเว็บนะ อัตราที่แบบมันจะหลุดเว็บ เออ แล้วก็ถึงเว็บที่สิบแปดนะครับผม อัปเกรดไปเลยพ่อค้าของเรา แล้วก็รอเว็บต่อไป แล้วก็อัปเกรดให้มันตันนะ อันนี้คือเราวางครบเสร็จแล้วใช่ปะอัพตันสามตัว วางครบแบบนี้เสร็จก็รออัพพ่อค้าให้มันตันทั้งหมดเลย แล้วก็จะเหลือแค่อัปเกรดตัวพวกนี้ก็จะง่ายเลยทีหลัง โอเคมา อัปเกรดได้อีกหนึ่งตัว อ่าฮะ เป็นไง ชิวๆชิวๆ คือ คือไม่หลุดเว็บแล้ว ตอนนี้ยังไม่หลุดเว็บ ผมก็รอไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวข้ามเว็บก่อน ก็จะอัพให้มันตัน โอเคเหลืออีกแค่ สามพัน นะครับผมก็จะอัพตันทั้งตัวอ่ามามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า ใน wave ที่ยี่สิบสองนะครับผมก็อัพ ตันทุกตัวเลยเห็นไหมเออตอนนี้เริ่มเริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้วเห็นไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอัปเกรดไปก่อนอัปเกรดไปก่อน อ่าฮะ เฮ้ยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วทำไง ทำไงครับ อย่าไปซีเรียส เราอัพเราวางตัวแล้วค่อยอัปเกรดทีหลังนะ วางตัวไปเลย พยายามนะครับ วางให้มันทันแล้วก็อัปเกรดให้มันตัน แล้วก็อัปเกรดตัวที่อยู่ท้ายๆก่อนนะทางนี้แถวนี้เผื่อไอ้ตัวใหญ่มันหลุดมาแล้วก็เราจะ ทำ damage ให้มัน เยอะสุดๆนะตัวนี้ตัวนี้เผื่อตัวนี้มันหลุดไงเนี่ย เลือดเลือดเหลือแค่ครึ่งเดียวเองเออน่าจะไหวอยู่ ถึงตอนนี้นะครับ เราแค่วางตัวแล้วก็อัปเกรดไปแค่นั้นก็สามารถผ่าน wave ไปได้อย่างชิวๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวอัปเกรดพวกนี้ก่อนละกันนะ อันนี้คือตัวเรามันมันดาวน้อยนะมันก็เลยผ่านค่อนข้างยากนิดนึงแต่ถ้าเป็นแบบสองดาวสามดาวก็จะทำเวลาได้เร็วยิ่งขึ้นนะในการผ่าน แต่ตอนนี้ก็ ถือว่าเอาไว้ฟาร์มเฉยๆก็ได้เพราะว่ามันจบ wave ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่จะให้แบบไปเล่นโหมด easy อ่ะโหมดแรกอ่ะแล้วก็โหมดนี้มันแบบเวลาต่างกันไม่ไม่เท่าไหร่จริงๆ เพราะว่าโหมดปกติก็ประมาณ เก้านาทีแต่อันนี้แค่สิบสองนาทีครึ่งประมาณนั้นเลย คือแบบไม่ต่างกันเท่าไหร่แถมได้เงินเยอะกว่าด้วยโอเคเราวางได้ถึงยี่สิบสี่ตัวแล้วก็วางข้างหน้านะเอาให้มันแบบใกล้ที่สุด วางวางให้ได้แบบระยะออกมาปุ๊บโดนฟันอย่างเงี้ย เราก็จะประหยัดเวลาในการฟาร์มได้เยอะขึ้นด้านบนนี้ก็วางได้นะ อ่ะ เป็นไงโอเคก็ถือว่าได้ระยะคือวางเท่าไหร่ถึงจะพอวางเท่าไหร่ถึงจะ หยุดอัปเกรดแล้วก็ เอ เอฟ เค ได้ก็ผมแนะนำให้สามสิบหกตัวนะอัพตันสามสิบหกตัวสามารถปล่อย เอ เอฟ เค ได้แบบชิวๆเลยเดี๋ยวจะวางให้ครบให้ดูนะครับว่ามันจะชิวอย่างที่บอกหรือเปล่าโอเคประมาณนี้แหละสามสิบสามตัวก็น่าจะได้มั้งแต่ว่า แนะนำครับ อย่างแนะนำ สามสิบหกตัวจริงๆสามสิบสามตัวก็ ไหวชิวแล้วล่ะแต่อย่าประมาทครับอย่าประมาทอัพได้อัพอย่าประมาท อ่ะแถม สามสิบเจ็ดตัวเลยปะ แถมแถม นะแล้วผมก็จะปล่อยนะผมก็จะปล่อยไปให้ถึงเว็บที่ห้าสิบเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะยังไงก็ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วจะให้มาพูดจนจบก็ กลัวจะรำคาญเอา <laughs> เดี๋ยวจะรำคาญเอาโอเคถึงเว็บที่สี่สิบแล้วก็ผมขอ เอ เอฟ เค เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็มาถึงที่เว็บห้าสิบแล้วนะครับผมก็เลือดบอสก็หายไปพรวดพลาดเลยแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมอ่า เรามาดูกันว่ามันใช้เวลาไปกี่นาทีนะ แล้วแล้วโอ้โหโอ้โห อึ้งเลยอึ้งเลยทีนี้มันหนักกว่าคลิปที่แล้วอีก สิบสองนาทีสิบสามวินาทีนะครับในการ ผ่านเว็บที่ สุดยอดสุดยอดเลยนะครับหมดหมดยากแน่ๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมในการ ผ่านด่านยากนะครับผม ในเวลาแค่สิบสองนาที โอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากเลยในการฟาร์มเงินเฮ้ย most damage ผู้ที่ทำ damage เยอะที่สุดผมติดเป็นอันดับที่หกของโลกนะเออ อึ้งไปเลยผมอึ้งไปเลยเฮ้ยตอนนี้ก็อันดับหกเหรอ ไม่ผมผมอันดับหกแล้วอันนี้อยู่ยังอยู่อันดับเจ็ดอยู่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปรีก็ได้ ไปรีรีเซิร์ฟอ่าผมเป็นอันดับหกของเซิร์ฟแล้วนะในการติดอันดับบอร์ดนะ อันนี้มีปะผู้ที่เอาชีวิตรอด ในเว็บเยอะที่สุดอ่าติดเป็นอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ เอาเรื่องอยู่นะสำหรับใครที่ไม่ผ่านนะครับผมดูคลิปนี้แล้วยังไม่ผ่านก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่รู้ต้องทำไงแล้วคือมันมันใช้ตัวแค่นี้เองแล้วก็วางแบบในคลิปเลยคือมันมันมีเวลาให้ ให้วางอยู่คือมันไม่ได้แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บรวดเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับก็ไปลองฝึกกันดูนะครับผมก็ผมคิดว่าน่าจะทำได้ทุกคนแหละครับเพราะว่ามัน ใช้ตัวแค่นี้แล้วก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ที่มาช้านะครับผมก็คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแมป Blade Tower Defense นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับผมขอตัวก่อนละครับผมบ๊ายบาย